คลิปวิดีโอนี้นะฮะผมจะมาแนะนำการ modify นะครับ บอร์ดแอมป์จิ๋วบลูทูธ รุ่นยอดฮิตนะฮะตัวนี้จะเป็น ZK-TB21 นะครับ ซึ่งเป็นแอมป์จิ๋วระบบ 2.1 Channel นะฮะสำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์เข้ามานะครับว่าให้แนะนำการโมเบสหนักๆนะครับจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับที่ผมทดสอบการใช้งานบอร์ดเดิมๆที่ไม่ได้มีการ modify นะครับก็ถือว่าบอร์ดใช้งานได้ดีนะครับแล้วก็ขับเบสได้ถือว่าพอสมควรนะครับเสียงดีพอสมควรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะ modify เพิ่มเติมนะครับผมก็ยังอยู่ในแนวทางการเพิ่มบอร์ดขับนะครับเพิ่มบอร์ดขับซับนะฮะเพราะว่าจากการทดสอบนะครับ IC TPA 3116D2 นะฮะขับซับ100 วัตต์เนี่ยผมจะขับ 6.5 นิ้วนะครับ สำหรับซ้ายขวา 50 วัตต์สเตอริโอก็ถือว่าลงตัวนะครับที่ใช้ Apple 4.5 นิ้ว 50 วัตต์ 4 โอห์มนะครับสำหรับการ modify คลิปนี้ผมก็ยังใช้งานบอร์ด GEMAUDIO 100 วัตต์อยู่นะครับตัวนี้จะเป็น TPA 3116D2 ที่จัดวงจรออกเป็น mono นะครับ ผมก็จะใช้ตัวนี้แหละครับดึงสัญญาณ Line out ออกจากบลูทูธเลยนะครับแล้วก็มาเพิ่ม gain ขยายด้วย NE5532 DIY บอร์ดนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นการแยกปรับนะครับเพราะว่าอยู่ในบอร์ดของเขาเนี่ยเขาจะ เป็นการปรับแบบว่า control ด้วย main volume อยู่นะครับไม่ได้แยก sub อิสระนะฮะสำหรับคลิปก่อนหน้านี้นะฮะผมเคยดึงสัญญาณแล้วก็ไปขับ sub เลยนะครับสำหรับบอร์ด MT21 แต่ว่าบอร์ด TB21 เนี่ยผมจะใช้บอร์ด Op Amp DIY นะครับ NE5532 นะครับ boost gain ขึ้นจาก IC Bluetooth นะครับไปหากับบอร์ด GEMAUDIO นะฮะแล้วก็ไปทำการขับ sub นะครับแยกขับ sub อีกตัวหนึ่งนะฮะอีกตัวหนึ่งก็จะใช้ sub ของบอร์ดโดยตรงนะครับและนี่คือลำโพงที่ผมจะใช้ทดสอบนะฮะลำโพง mid low ซ้ายขวาผมยังใช้ Apple 4.5 นิ้ว 50 วัตต์ 4 โอห์มเหมือนเดิมนะครับและลำโพงเสียงแหลมก็ใช้ 2 นิ้ว 20 วัตต์ 4 โอห์มนะครับเป็นของ HK นะฮะตามนี้เลยนะครับใจสำคัญในการ modify นะครับ แหล่งจ่ายไฟนี่เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับคือเราต้องใช้ไฟที่เพียงพอนะครับแรงดันเพียงพอ กระแสเพียงพอนะครับก็จะทำให้ประสิทธิภาพในการ modify เราได้สมบูรณ์เต็มที่นะฮะคลิปนี้ผมใช้ แบตเตอรี่แรงดันที่ 21 โวลต์นะครับกระแสเนี่ยผมแนะนำให้ไม่ต่ำกว่า 5 แอมป์นะครับเพราะว่าเราใช้ 2 บอร์ดขับนะครับมีลำโพงขับด้วยกัน 4 ตัวนะครับ ก็ถือว่าต้องใช้ไฟให้เพียงพอนะครับและก็แรงดันผมจะ จัดให้เป็น 21 โวลต์คือเต็มประสิทธิภาพของ IC ภาคขยายนะครับและก็ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับเปิดจะยาวได้นะนี่นะครับ อุปกรณ์ก็จะมีบอร์ด TB21 นะครับ และก็บอร์ด GEMAUDIO 100 วัตต์นะฮะ บอร์ดนี้ใช้ขยายสัญญาณจากบลูทูธนะครับ ซึ่งเป็น IC Op Amp นะครับ เบอร์ NE5532 นะครับ เพิ่ม gain การขยายจากบลูทูธไปหาบอร์ด GEMAUDIO นะครับ วงจรการต่อใช้งานเสมือนจริงนะครับ เริ่มต้นที่แบต 21 โวลต์นะครับ สายดำแดงคู่แรกจะไปหาแจ็ค DC ชาร์จนะฮะ แล้วก็ขนานออกมาหาโมดูลวัดแบตนะครับ ซึ่งจะมีสวิตช์เช็คแบตตัดต่อไฟ DC สายขั้วบวกนะครับ สายไฟเลี้ยงดำแดงอีกคู่หนึ่งครับ สายสีแดงจะผ่าน main switch ตัดต่อไฟเลี้ยงบอร์ดแอมป์จิ๋วบลูทูธ ZK-TB21 นะครับ ซึ่งไฟเลี้ยงแต่ละจุดนะครับ จะถูกขนานออกจากบอร์ด ZK-TB21 ไปเลี้ยงทั้งบอร์ดOp Amp DIY แล้วก็บอร์ด GEMAUDIO 100 วัตต์นะครับ จะใช้ไฟเลี้ยงร่วมกันหมดนะครับลำโพงชุดแรกก็จะต่อปกตินะครับ sub bass 1ก็ต่อเข้าที่จุด sub ของ TB21 นะครับ แล้วก็ speaker ซ้ายขวาก็ต่อเข้ากับลำโพง RL ได้เลยนะฮะ ต่อไปนะครับ สัญญาณ line out นะครับจะต่อออกจาก C15 แล้วก็ C17 นะครับ สัญญาณของ ground นะครับจะต่อจากขั้วลบของ C40 นะครับ ดึงสัญญาณมาเข้า Input ของบอร์ด Op Amp นะครับ NE5532 ในจุด Input RL นะครับ แล้วก็สัญญาณออกก็ไปเข้ากับ GEMAUDIO 100 วัตต์นะครับ เข้าที่แจ็ค 3.5 มิลต่อเข้าที่ Input นะครับ นี่ก็คือจุดต่อ Line Out ใช้งานจริงนะฮะ C15 แล้วก็ C17 แล้วก็ ground ของ C40 นะครับ และนี่คือวงจรการต่อใช้งานจริงนะครับ ต่อไปนะครับทำการต่อสายนะฮะ เริ่มต้นที่ต่อสายสัญญาณ Audio Out ก่อนนะครับ แล้วค่อยไปต่อไฟเลี้ยงภาคจ่ายไฟของแต่ละบอร์ดนะครับ สัญญาณ Line Out นะครับจะต่อออกจาก C17 กับ C15 นะครับ แล้วก็ ground ก็จะต่อในขั้วลบของ C40 นะครับนี่นะฮะ ในจุดนี้ผมว่า work สุดแล้วนะฮะ ก่อนหน้านี้นะครับผมจะนำเอาสัญญาณออกจาก sub นะครับ sub out นะฮะ แต่สัญญาณเสียงนะครับ ผมว่าค่อนข้างจะเบานะครับ นี่นะครับสายสัญญาณนะฮะ ฝั่งนี้ก็จะต่อ line out ออกจากบอร์ด TB21 นะฮะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็เป็นซ็อกเก็ตเข้า Input ของบอร์ด NE5532 DIY นะครับนี่นะฮะ ครับสายสีขาวจะเป็น Audio Out เสียงด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ Audio Out เสียงด้านขวานะครับนี่นะฮะ แล้วก็ขั้วลบของ C40 นะครับ เป็น ground ของสัญญาณนะฮะ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็ต้องหยอดกาวนะครับ หยอดกาวหยอดซิลิโคนในจุดนี้นะฮะ จะได้ ไม่หลุดนะครับ แล้วก็ปริ้นจะไม่ร่อนด้วยนะครับ นี่นะ แล้วก็มาต่อเข้ากับ Input นะครับของบอร์ด NE5532 นะครับ DIY นะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ด Op Amp นะครับ เพิ่ม gain การขยายให้กับสัญญาณเสียงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็เสียบ เข้าไปได้เลยนะครับ Output ก็จะไปหาบอร์ด GEMAUDIO นะฮะ VCC เนี่ยผมจะต่อร่วมกับบอร์ด GEMAUDIO นะฮะ ใช้ไฟได้ ตัวนี้ใช้ไฟเท่ากับแหล่งจ่ายได้เลยนะครับ ก็คือ 21 โวลต์นะฮะนี่นะครับ ในส่วนของ GEMAUDIO นะฮะนี่นะครับ เขาจะมีซ็อกเก็ตอยู่ 2 ชุดนะฮะ เราจะเป็นเสียบซ็อกเก็ตแบบนี้ก็ได้นะครับ Input นะครับ หรือว่าจะเสียบแจ็ค 3.5 มิลแบบนี้ก็ได้นะครับ นี่นะครับ เป็นแจ็ค Input นะฮะ เอา I out ออกจากบอร์ดนะครับ NE 5532นะครับ มาเข้า Input ของ GEMAUDIO นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะลงตู้นะครับ เพราะว่าเราจะต้องใส่ตัวนี้เข้าไปในเพจนะฮะ เราอาจจะต้องมาต่อเข้ากับตรงจุดนี้นะครับ เราก็หาแจ็คแบบนี้นะครับสองฝั่งนะครับ หรือว่าจะบัตรกีก็ได้นะฮะนี่นะครับ บัตรกีใส่ก็ได้นะครับ กลางเป็น ground นะครับ RL นะครับ ก็มาเข้าในจุดนี้นะฮะเขาระบุไว้อยู่แล้วนะครับนี่นะฮะ เข้าในจุดนี้นะครับนี่นะครับ จะได้ไม่เกะกะแจ็คนะครับ ไฟเลี้ยง GEMAUDIO เนี่ย ผมจำออกมาหาซ็อกเก็ตนะครับ มาเลี้ยง บอร์ด NE 5532นะครับนี่นะครับ โอเคครับนี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ในส่วนของบอร์ด NE 5532เสร็จแล้วนะครับ นี่นะฮะ ไฟก็จะพ่วงกันกับ GEMAUDIO นะครับ นี่นะฮะ ไฟก็จ้ำไฟเลี้ยงฮะ อันนี้ไฟเลี้ยงไปหา GEMAUDIO นะครับ นี่นะฮะแล้วก็ ground นะครับนี่นะครับ ground ขาริมนะครับ สองขานี้ได้หมดนะครับสองขานี้ถึงกันนะครับ โอเคนะครับ เสร็จแล้วนะฮะ จุดจ้ำไฟนะครับ นี่นะฮะในส่วนของไฟเลี้ยงนะครับ จากแบต 21 โวลต์นะครับ สายบวกก็จะมาผ่าน main switch นะครับนี่นะฮะ สายบวกผ่าน main switch นะครับ สายลบก็ต่อตรงมาเลยนะฮะนี่นะครับ แล้วก็มาเสียบเข้า ไฟเลี้ยงบอร์ด TB21 นะครับ แล้วก็ไฟก็จะวิ่งมานี่นะครับ บอร์ด GEMAUDIO แล้วก็บอร์ด ND 532นะครับนี่นะฮะ ซึ่งจะ control ด้วย main switch นะครับ นี่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะต่อชุดเช็คแบตนะครับ ก็เพียงแค่ขนานจากจุดนี้ออกไปเลยนะครับ นี่นะฮะ อย่างชุดเช็คแบตชุดนี้นะครับนี่นะฮะ แล้วก็ขนานออกไปได้เลย นี่นะครับ สายสีแดงเป็นขั้วบวกจากแบตนะครับก็มาผ่านสวิตช์กดติดปล่อยดับนะครับสายสีดำก็ต่อตรงจากขั้วลบของแบตได้เลยนะครับ นี่นะฮะแบตเต็มนะครับนี่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราจะ ต่อแจ็คชาร์จนะครับ แล้วก็ขนานออกมาเหมือนเดิมครับ แจ็คชาร์จแล้วก็เอาแจ็คชาร์จขนานออกมาตามวงจรนะครับแต่ว่าชุดนี้ผมจะต่อการใช้งานในส่วนของไฟเลี้ยงเฉยๆนะครับ ครับนี่นะฮะคืออุปกรณ์ที่จะมาทดสอบในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีลำโพง RL ซ้ายขวานะครับผมก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่นะฮะก็คือ 4.5 นิ้ว Apple นะครับ อันนี้ 50 วัตต์ 4 โอห์มนะครับแล้วก็เสียงแหลมก็ 2 นิ้ว 4 โอห์ม 20 วัตต์นะครับนี่นะฮะ ก็ลำโพง sub ที่ผมใช้ TB21 ขับนะครับผมใช้ sub 8 นิ้วนะครับ250 วัตต์ 4 โอห์มนะครับตัวนี้ แล้วก็ sub อีกตัวหนึ่งที่ใช้ GEMAUDIO ขับนะครับ ลำโพงแพลตินัม 6.5 นิ้วไว้คู่นะครับต่อลงที่ 2 โอห์มกำลังวัตต์ของเขาอยู่ที่ 350 วัตต์นะครับครับต่อไปก็ทำการต่อสายลำโพงนะครับ ครับต่อไปก็ ป้อนไฟนะฮะ นี่ก็เสียบแจ็คได้เลยนะครับแล้วก็ on สวิตช์ main แล้วนะฮะนี่นะครับ นี่นะครับ นี่ on สวิตช์นะครับ ไฟเข้านะครับอันนี้บอร์ด op amp นะครับแล้วก็บอร์ด sub นะครับไฟติดนะฮะ ก็เปิด ครับเสร็จแล้วนะฮะสำหรับการทดสอบนะครับผม ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มเบส แบบการเพิ่มบอร์ดนะครับไม่ใช่เพิ่มเบสในบอร์ดเดิมนะครับ เพราะว่าบอร์ดเดิมก็กำลังวัตต์ของเขาเนี่ยก็อยู่ที่สเปคของเขาอยู่แล้วนะฮะก็คือ100 วัตต์เนี่ยเราก็ต้องใช้ไฟที่24 โวลต์นะครับแต่อาจจะแลกมาด้วยความร้อนหน่อยนะฮะ แต่ว่าผมเพิ่มแบบนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นการเพิ่มบอร์ดแล้วก็เพิ่มลำโพงซ้ำขึ้นไปเป็น2ตัวนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยงก็อยู่ใน เกณฑ์ที่21 โวลต์นะครับไฟเลี้ยง21 โวลต์ก็ถือว่าเปิดได้ยาวๆนะครับ เพราะว่า ซ้ายขวานี่ก็ติด mid low ก็ถือว่าโอเคนะครับแล้วก็แหลมนะครับ สำหรับบอร์ดนี้นะฮะ อุปกรณ์ทุกตัวนะฮะเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้นะครับตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นแนวทางนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากจะ ลองทดสอบ Modify Board ZK TB21 นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับ หรือว่าอยากจะสนับสนุนก็กดที่ปุ่มขอบคุณได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ